กราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP นะคะ มาได้เลยนะคะ 599 บาทตลอดชีพนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ หรือถ้าใครอยากเรียนคอร์สตาราง 15 ช่องก็ทัก ID Line มาได้เลยนะ อยู่ในราคา
พระองค์ไว้ซึ่งความเป็นศูนย์รวมจิตใจ
1,999 บาทจ้า
ของคนไทยทั้งชาติ ทรงนำไปสู่
เดี๋ยวเรามาดูสถิติวันนี้นะคะว่าสถิติของแอดบีเป็นยังไงบ้างนะคะ
ประสบนิกรในทุกด้าน ซึ่งนับตั้งแต่การทรงครอบครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่
ของวันนี้นะคะ ของวันนี้นะคะทุกคน
10 แห่งพระบรมราชจักรวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันหุ้นรอบดึกกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะหาให้นะคะ
ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน
หุ้นรอบดึกก็จะเป็นลาว VIP
ให้ประสบความสำเร็จในหน้า
นะคะ ตัวนี้นะ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาต้นแบบแห่งความดี
ก็ให้ตามนี้เลยนะคะทุกคนดูตามภาพและแคปหน้าจอไว้เลยนะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์
ถ้าทุกคนจะเล่นหุ้นไหนนะคะตัวนี้นะคะ
ที่ได้สืบทอดเจตจำนงในการปกปักรักษาบ้านเมือง
โอเคนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นลาวสตาร์
และอาณาราษฎรอย่างต่อเนื่องโดยสมบูรณ์
VIP นะคะตามนี้นะคะ
ดังนั้นในวันที่ 25 เมษายนของทุกปี
แคปหน้าจอไว้เลยจ้า
อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคต และเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้
รัสเซียนะคะ
ไม่เพียงแต่เป็นวันที่ระลึกถึงวีรกษัตริย์และบรรพบุรุษไทยเพียงอย่างเดียว
ง่วงนอนมากๆเลย
ยังถือเป็นวันที่สำคัญของปวงชนชาวไทย
อันนี้จะเป็นอังกฤษนะคะทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ที่จะต้องรวมใจกันให้เจตจำนงอันเดียว ได้ทรงระลึกเสมอว่า
1 2 3 4 5 นะคะ
เราจะได้เป็นราชอาณาจักรไทยที่ปรากฏไว้ซึ่งเอกราชและอิสรภาพของบ้านเมืองอันแน่นนั้น
เยอรมันนะคะ ตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะถ้าใครดูและ
เขาร่วมกันเสียสละแห่งพระมหากษัตริย์ของประชาชน
ดูไม่ทันนะคะ 1 2 3 4 5จ้ะ
ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงเกิดเป็นความรัก
นะคะคราวนี้ก็จะเป็นดาวสตาร์นะคะตามนี้เลยนะคะ
ความสมัครสมานสามัคคี นำพาประเทศมาสู่ชัยชนะมาจนถึงวันนี้
1 2 3 4 5 นะคะ
หากทุกคนนับจากนี้ปวงชนชาวไทย
ต่อมาจะเป็น
ต้องพร้อมใจกันร่วมกันสร้างความรัก
ดาว VIP นะคะตัวนี้นะคะ
ความสามัคคีก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะทุกคน
ก็จะสามารถนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทยได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศโดยสมบูรณ์แบบ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ 1 2 3 4 5แคปจ้ะ
ในยุคแห่งการพัฒนา
นะคะ
ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 26 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ
สวัสดีขอเชิญชม ศูนย์ทรงคุณค่าในอำเภอบ้านสอง
ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ